ลูกค้าธนาคารธกส เจอคำว่าปิดโหมดนักพัฒนาไม่อย่างนั้นเข้าแอป BAAC Mobile ไม่ได้สักทีต้องทำยังไงกันนะคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะและนี่คือช่วง BY Story สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นลูกค้าธนาคารธกสตอนนี้เขาได้เปลี่ยนชื่อแอปมาอีกแล้วนะนอกจากจะเป็น A Mobile แล้วมาเป็น A Mobile Plus นะคะตอนนี้เขาอัปเดตใหม่ป้องกันความปลอดภัยแล้วก็พัฒนาแอปให้ดีขึ้นนะคะเปลี่ยนมาเป็น BAAC Mobile แล้วนะรู้กันหรือยังสำหรับแอปของทางธนาคารธกสนะทีนี้ค่ะก็จะพบว่าหลายๆท่านเนี่ยที่เข้ามาชมคลิปในช่องของเราอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะบางทีเข้าใช้งานไม่ได้อะค่ะมันขึ้นเตือนว่าในเรื่องของโหมดพัฒนาอะไรสักอย่างปิดเปิดโหมดพัฒนาอะไรสักอย่างวันนี้เราก็เลยไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะว่าเอ๊ะจะต้องทำไงเราถึงจะสามารถเข้าไปใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ได้เพราะฉะนั้นก่อนเข้าไปติดตามรับชมค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ BY Station นะคะเดี๋ยวเข้าไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะเข้าใช้งานเนี่ยเราไม่ต้องไปที่แอป BAAC Mobile นะคะให้เรามาที่การตั้งค่าของเครื่องโทรศัพท์มือถือเราไปกดที่การตั้งค่าได้เลยค่ะ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยระหว่างมือถือแต่ละรุ่นนะคะเพราะว่าระบบปฏิบัติการที่แตกต่างกันจะเป็นในส่วนของ iOS หรือ Android แต่ว่าวิธีหลักๆเนี่ยน่าจะทำเหมือนกันนะคะกดเข้าไปประมาณเดียวกันเดี๋ยวเราไปหาให้เจอว่าคำที่เราต้องกดเข้าไปเนี่ยกดไปตรงไหนบ้างสำหรับในที่นี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบปฏิบัติการ Android นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะอันดับแรกให้เรากดไปที่ตั้งค่าเมื่อเข้ามาที่หน้าแรกของการตั้งค่าแล้วนะคะให้เราเลื่อนลงมาค่ะเลื่อนลงมาเรื่อยๆจนพบคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะให้เรากดเข้าไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์หลังจากนั้นเลือกในส่วนของข้อมูลซอฟต์แวร์ค่ะเมื่อเข้ามาในส่วนของข้อมูลซอฟต์แวร์นะคะให้เลือกไปที่หมายเลขรุ่นกดไปที่หมายเลขรุ่นนะคะกดหลายๆครั้งเลยค่ะกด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 ไปกดซ้ำคำเดิมไปที่หมายเลขรุ่นค่ะจนกว่าจะมีคำว่าเปิดโหมดพัฒนาขึ้นมาค่ะนี่ไงคะเราถึงได้เห็นคำว่าโหมดพัฒนาและก็ว่าโหมดพัฒนานี่มันคืออะไรนะคะหลังจากที่กดเรียบร้อยแล้วนะคะให้เรากดกลับออกไปที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าที่หน้าของการตั้งค่านะคะจะมีคำว่าทางเลือกผู้พัฒนาโผล่ขึ้นมาค่ะอยู่ทางด้านล่างของเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยจะไม่มีเลยนะเราจะไม่เห็นพอมีทางเลือกผู้พัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เรากดเข้าไปนะคะหลังจากนั้นให้ไปปิดทุกๆหัวข้อที่เปิดอยู่ในส่วนของหมวดทางเลือกผู้พัฒนาและคุณก็กลับไปที่แอป BAAC นะคะแล้วลองเข้าใช้ครั้งหนึ่งทีนี้คุณก็สามารถที่จะเข้าใช้ได้สำเร็จอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องถามผู้รู้ว่าในส่วนของหมวดผู้พัฒนาเนี่ยเขามีมาเพื่อทำอะไรกันบ้างนะคะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบจริงถ้าเราจะต้องใช้แอปพลิเคชัน BAAC เนี่ยให้เราเข้ามาทำตรงนี้ก่อนถ้ามันขึ้นเตือนว่าคุณไม่สามารถจะเข้าใช้ได้นะคะและหลังจากนั้นคุณก็ค่อยมาเปิดใหม่ก็ได้ถ้าคุณต้องการใช้นะคะตรงนี้สามารถปิดเปิดได้ตลอดเวลาค่ะและนี่ก็คือช่วงสั้นๆสำหรับ BY Story ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher. I was thinking one day maybe it happened. I believe in the magic, but fairy tales.